โอ้ สวัสดีกันยามดึกครับผม ฝนตกอีกแล้ว โอ้ บรรยากาศด้านล่างครับ มาเยอะจ้อเลยเนี่ย ไปเสริม เอาไว้ข้างบนเลย เออ เอาไว้กรอข้างบนเลย เดี๋ยวพลิงสองข้างบน รอโต๊ะร้อยก่อน เอาไงไว้ตรงไหนที่มันพอไว้ได้อะ โอ้ย บรรยากาศที่ฝนตกครับผมนะครับ กลางคืนนะ ช่วงดึกเลยครับ ตอนนี้ด้านล่างก็ได้เก็บของ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ นะครับ นะครับ แต่ละคนก็เจอฝนก็ต้องสู้ครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่และการทำนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตของคนทำงานฮะ ดูครับ นะฮะ มาดูบรรยากาศด้านบนกันบ้างครับนะฮะ ด้านบนก็จะนำผักหรือว่าอะไรต่างๆที่มาขายฮะนะครับ ด้านบน เตรียมของไว้นะครับ คืนนี้ครับผม จัดของขายกันครับ นี่รับอัตเตอร์ตะบานนี่ ดึงเธอไปอีกก็ได้ อ๋อกินข้าวเหรอเอากินไปก่อน นะครับ ตอนนี้ตุกกรอมโต๊ะตรง โอเคจะลอง ตอนนี้ตุกกรอมโต๊ะตรงนี้อ้อยตาก็หกใบเลย ผักหวานสวยมากนะครับแต่ไม่รู้จะขายได้ไหมราคานี้นะฮะ พริกแดงก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะข้างล่าง ผักเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับผักที่เตรียมไว้ขายในตอนกลางคืนครับ ที่ร้านเมืองตะลุงผักสดครับ อันนู้นบอลลังเลย นี่ เสียไหม อะไรเหี้ย ไปฝนไม่ตกทำไมตกอ่ะ อันนี้ก็ อ้าวพริกไทยอ่อนไม่มีเหรอ
วันนี้ไม่ผ่านตาเลยคะ
พริกไทยอ่อนยี่ ไอ้แบมไอ้แบมพริกไทยอ่อนจนเต็มเลยไอ้เตือดเนื้อแร่ <laughs> นู่นพริกไทยอ่อนต้องกรอยเน้นมาเทเลย
ก็หนูไม่ผ่านตาหนู
ไม่ผ่านตาเลย
ผ่านยาย
ผ่านแต่ยาย นี่ครับ วันนี้ทำงานด้วยความ ชุ่มฉ่ำนะครับเย็น ครับบรรยากาศที่ร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ ในการ เตรียมผักนะครับไว้ขายให้ลูกค้าในช่วงรอบเช้านะครับหรือว่าขาย ตั้งแต่นะครับตั้งแต่เลยครับตั้งแต่นี่แหละนะครับเวลานี้ นะครับ ไปจนถึง เช้าๆครับผม ผักก็มีแบบ หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นของแห้งนะครับประมาณนี้ครับ สุกแล้ว ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนไปแล้วนะฮะก็ ฝนนะครับโปรยปลาย
ของเรามาแล้วเหรอบอล
นะ
จ้ะ
ของเรามาแล้วเหรอ
อะไรนะ
ของเรามาแล้วเหรอ
แน่ใจ
ฝนโปรยปลายครับผมชุ่มฉ่ำไปด้วย วันนี้วันที่เท่าไหร่นะที่9เนาะ
วันที่9
9 เมษายนนะครับ9 เมษายนก็ชุ่มฉ่ำไปด้วย น้ำฝนนะอากาศก็เย็นลงหน่อยครับ นะฮะดึก
ทางนี้ฝนตกครับทางนั้นตกไหม
ๆทางไหน
ทางนู้นเลย
ตกแรงมาก
ทางไหนฝนตกไหม
เย้ถ้ามีผู้สาวเดินขายของเยไปซื้อไหม
สุรินทร์ฝนตก
ขายยาคู เอาเขาเดินขายตรงตามสี่แยกที่จอดรถอ่ะ
มันแล้วแต่ที่คุณขายไม่ได้ซื้อของ
เอาซื้อคนขาย
เห็ดนางฟ้าสวยงามมากครับเนี่ย
มาไม่ได้ยัง
ผักสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นะครับ กระหล่ำผักกาด เจ๊ว่ายายบอกเวจรันก็เอาพอก่อนนะเอาแค่เดี๋ยวกลางวันเขามัดต่างหาก
น้ำคุณนะ สามจ้ะ
ปาดด้วยถ้ามันเยอะก็มัด
นี่มาจากที่
ข้างล่างฝนตกครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับฝากทางร้านนะครับเมืองตะลุงผักสดไว้ด้วยครับมา นำผักขึ้นมาขายด้านบนแล้วก็วันนี้ชุ่มฉ่ำมาก นี่ครับของก็มี เยอะแยะมากมายครับสำหรับที่ร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับ ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านได้แวะเข้ามาดูก่อนนะครับ ที่ร้านเปิด 24 ชั่วโมงครับ เนี่ย ดูมีลูกชงลูกชิ้นลงนะครับขายด้วยครับ
ไอ้ตรงเนี้ยร้านนี้เขาเปิดให้ฝนตก นะ เปิดไหม เอาร้านไหนล่ะที่เขาป่ายางรถร้านขายกับข้าวอ่ะ ถามว่าร้านเขาเปิดไหม น่าจะไม่ได้ป่ามันระเบิดเลยยางรถก็เลยไม่ออก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ